ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูความคืบหน้าเหตุไฟไหม้เรือหงส์หยก 6 นะครับซึ่งเป็นเรือประมงที่จอดอยู่บริเวณท่าเทียบเรือท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์พิทักษ์ถนนนครนอกเขตเทศบาลนครสงขลาในอำเภอเมืองสงขลาเมื่อช่วงตี 5:30 ย่ำรุ่งวันนี้ครับและเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เรือที่เปลวไฟนี่รุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งของเมืองสงขลาเลยครับน่ากลัวครับเห็นไฟลุกแบบนี้ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครสงขลาสามารถดับไฟจนดับสนิทแล้วนะครับหลังจากที่ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟอย่างมาราธอนครับตั้งแต่หัวรุ่งจน สามารถควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับจะ 9 โมง 10 โมงแล้วครับแล้วเจ้าหน้าที่ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงต่อไปนะครับเนื่องจากภายในเรือยังมีอุณหภูมิสูงอยู่กลัวว่าจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าแถวๆนั้นลมแรงครับจากการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายนะครับพบว่ามีเรือถูกไฟไหม้2ลำครับคือเรือหงส์หยก 6 ซึ่งเป็นเรือต้นเพลิงที่ไฟลุกไหม้ขึ้นมานะครับ และก็เสียหายทั้งลำเลยครับและก็อีกลำก็เป็นเรือกนกก้อนกนก2นะครับซึ่งเป็นเรือลากจูงที่จอดอยู่ติดกัน เสียหายเล็กน้อยครับจากไฟที่ลามไปถึงและก็โชคดีครับที่เจ้าหน้าที่สามารถดับไฟเอาไว้ได้ทันนะครับเบื้องต้นทราบว่า เรือหงส์หยก 6เนี่ยครับเป็นเรือประมงที่มาจอดเพื่อรอขายเท่านั้นครับไม่ได้ทำการประมงแล้วและก็ไม่ทราบว่าเป็นของใครครับรวมทั้งในเรือก็ไม่มีอุปกรณ์ทำการประมงอะไรอยู่แล้วนะครับและตอนเกิดเหตุก็ไม่มีคนเฝ้าอยู่ๆไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาเลยครับส่วนสาเหตุนะครับก็คาดว่าน่าจะมาจากเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่แหละครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบไฟในเรือที่จอดอยู่นานหรืออะไรที่เก่าๆนานๆอะไรแบบนี้แหละครับเดี๋ยวต้องประสานเจ้าของเรือมาสอบถามอีกทีหนึ่งดีนะครับที่ไม่ลามไปติดอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆงานนี้ต้องขอขอบคุณทีมดับเพลิงของเทศบาลนครสงขลานะครับที่เอาอยู่แม้ว่าจะไม่หนักไม่นานไม่แรงก็ตามและไม่มีใครสูญเสียถึงขั้นชีวิตนะครับ ไปดูภาพที่เกิดเหตุและความเสียหายของเรือที่ถูกไฟไหม้ทั้งหมดกันเลยครับ
สั่งวันเลยต้นเดี๋ยวคุมงานเลยว่า